ที่แม่สายที่เชียงรายด้วย
อืม
ในกรุงเทพมหานครสถานทูตก็ยังมีการจัดชุมนุม
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ไม่ได้แค่เพียงแค่ชุมนุมกันเฉยๆเท่านั้น แต่ว่ามันมี
มีระเบิดด้วย
ระเบิดเกิดขึ้นนะคะ
ครับ
ซึ่งเรื่องนี้ทางด้านของโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่าเชื่อว่าเหตุระเบิดใกล้สถานทูตเมียนมานั้น เป็นเพราะต้องการสร้างสถานการณ์ ช่วงค่ำเมื่อวานที่ผ่านมานะคะ หลังจากที่กลุ่มผู้ชุมนุมนะคะได้เรียกร้องต่อต้านรัฐประหารในประเทศเมียนมา แล้วก็กลุ่มวีโวยุติการทำกิจกรรมบริเวณหน้าสถานเอกอัครราชทูตเมียนมาประจำประเทศไทยที่อยู่ที่ถนนสาทรนะคะ เสร็จแล้วก็แยกย้ายกันกลับ หลังจากนั้นเกิดเสียงดังคล้ายระเบิดขึ้น2ครั้ง บริเวณใกล้สถานีรถไฟฟ้าเซนหลุยถนนสาทร ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดค่ะโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงนะคะ เชื่อว่ามีผู้ต้องการสร้างสถานการณ์ หลังยุติการทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ของกลุ่มผู้ชุมนุมเรียกร้องต่อต้านรัฐประหารในประเทศเมียนมา และกลุ่มวีโว ทางด้านของพลตำรวจตรีเมธีรักพันธ์ท่านเป็นผู้บังคับการตำรวจนครบาล 6 พร้อมด้วยตำรวจเก็บกู้และตรวจพิสูจน์วัตถุระเบิดกองบัญชาการตำรวจนครบาลและตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานนะคะก็เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุทันที ก็ได้พบเศษวัสดุคาดว่าเป็นระเบิดแสวงเครื่องขนาดเล็ก คล้ายกับระเบิดปิงปอง อานุภาพไม่ร้ายแรงถึงแก่ชีวิต สำหรับความคืบหน้าของเหตุที่เกิดขึ้นนี้นะคะ พลตำรวจโทภัคพงษ์พงษ์เพตราผู้บัญชาการตำรวจนครบาลจะเรียกตำรวจประชุมพร้อมแถลงผลความคืบหน้าของคดีต่อไปนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยนะคะใกล้แล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะคุยกันตอนประมาณบ่ายโมงนะคะก็น่าจะเตรียมตัวคุยกันถึงความคืบหน้าของเหตุที่เกิดขึ้นนี้ค่ะ
ครับ แล้วต้อง